ครับสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม M Auto Car นะครับ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ กับรถยอดนิยมประจำร้านเรานะครับ รถที่มีมากี่คันก็หมดไปนะครับ วันนี้นะครับผมมีมาฝากเพื่อนๆหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Corolla Altis นะครับสำหรับใครที่ ดี เอ็ม หาผมเป็นจำนวนมากนะครับ ว่าอยากได้ Altis เมื่อไหร่จะนำมาลงขายอีกครับ วันนี้นะครับมีมาบริการเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชมแล้วก็ได้เลือกไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับ ในราคาเบาๆนะครับ มาครับเดี๋ยวมารับชมกันครับว่ารถที่ร้านเรานำมารีวิวในวันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับสำหรับคันนี้นะครับแอบกระซิบไปนิดนึงครับคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างด้วยนะครับคันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับรถเป็นปี สองพันสิบ นะครับรถเป็นปี สองพันสิบ นะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานนะครับสำหรับท่านใดที่หาอยู่นะครับ Altis สีขาวมุกผมบอกเลยหายากมากๆนะครับคันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับเป็นปี สองพันสิบ นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็นตัว G นะครับรถสภาพบอดี้เดิมๆสวยๆเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Altis เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผมเรียนอย่างนี้ครับ Toyota Corolla Altis นะครับจำหน่ายด้วยกัน สาม เครื่องยนต์ด้วยกันนะครับตั้งแต่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด และ สองจุดศูนย์ นะครับแต่ตัว สองจุดศูนย์ จะพบเห็นได้จำนวนน้อยมากๆนะครับเพราะว่าราคาป้ายแดงค่อนข้างที่จะสูงนะครับป้ายแดงนะครับป้ายแดงนะครับคันนี้นะครับ สองจุดศูนย์ นะตกอยู่ประมาณ เก้าแสน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทประมาณนั้นนะครับ ราคาก็เกือบแตะหนึ่งล้านบาทเลยนะครับ ถ้าเป็นตัว V จะจะอยู่ประมาณหนึ่งล้านต้นๆนะครับ คันนี้นะครับ Altis สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับมาครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ คันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ ด้านในเป็นเบาะหนังสี ดำนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานนะครับ สภาพภายในผมตีให้สักประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะ ก็ยังถือว่าเป็นรถที่เดิมๆอยู่นะ ตัว Altis สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ จะตกแต่งมา ภายในเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ตัวพวงมาลัยจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวพวงมาลัยจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับมาครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันสักนิดนึง ตัวด้านหลังนะครับของเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว G คันนี้นะครับ ตัวเบาะหลังสามารถพับได้นะครับ ตัวนี้ก็มีที่ วางแก้วด้วยนะครับ อ่า มีที่วางแก้วแล้วก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นแบบเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวแผงประตูทั้งสี่บานนะครับ อยู่ในสภาพที่ผมตีให้สักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ อยู่ในสภาพที่สวยนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นลายไม้เดิมๆจากโรงงานนะครับ ตกแต่งมาแบบนี้เลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักนิดนึง อ่ารถคันนี้นะครับ เลขไมล์เพียง สองแสน สองแสนสี่หมื่นสองพัน เก้าร้อยสิบ กิโลเท่านั้นนะครับ ได้มาจากเจ้าของแบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ หาอยู่นะครับ Altis สองจุดศูนย์ นะครับ รับประกันว่า มีมาไม่บ่อยและพบเห็นได้จำนวนน้อยมากๆนะครับ ส่วนเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยตัว สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะมี Airbag ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ Airbag ฝั่งคนนั่งนะครับ อันนี้ก็ ตัว สองจุดศูนย์ นะครับ จะมี Metal Shift ที่พวงมาลัยนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าเกียร์มือนะ ที่เขาเรียกกันว่าเกียร์มือนะ แล้วก็มัลติฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานได้ครบทุกจุดนะ ตัวหน้าปัดจะเป็นปัดส้มแบบนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว V นะครับ ภายในตกแต่งด้วยลายไม้อย่างนี้เดิมๆมาจากโรงงานนะครับ ตัวระบบเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดอย่างนี้นะ อ่า จะมีลายไม้อ่อนๆ ผมว่าค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับ ตัววิทยุเป็นวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะครับ ระบบแอร์เป็นแบบดิจิตอลแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ก็ต้องมีอ่ะ นะ มีไฟนะ ลูกเล่นบอกวันนี้ก็อาจจะยังไม่หมดนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันสักนิดนึง สำหรับใครที่หาอยู่นะครับ Altis นะครับ ตอนนี้มีมากี่คันก็หมดไปนะครับ ใครอยากได้นะครับ รีบโทรเลยนะ ด้านหลังนะครับ ก็ดูกว้างขวางนะครับ ใส่เข้าใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คันนี้ก็ได้เดิมๆนะน็อตฝาท้ายไม่มีขยับด้วยนะ น็อตฝาท้ายไม่มีขยับด้วยนะครับ เป็นฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับ หลุมแม่แรงอะไหล่ก็สวยงามนะครับ ทางร้านเราทำการทำความสะอาดให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับรถไม่เคยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับอ่าดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับกาวซิลิโคนกาวเดิมเดิมๆจากโรงงานนะนี่ยางอะไหล่แม่แรงครบเลยนะครับคันนี้จำหน่ายในราคาเบาๆนะครับสำหรับใครที่ หาอยู่นะครับ มาครับเดี๋ยวได้ฟังเสียงเครื่องกันสักนิดนึง ฟังเสียงเครื่องไปพร้อมๆกันครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะครับเสียงเครื่องเดิมนิ่งเรียบมากๆนะครับเลขไมล์ สองแสนสี่หมื่น กิโลรถไม่เคยเจาะติดตั้งแก๊สนะครับ ไปตรวจสอบหน้าห้องเครื่องยนต์กันสักนิดนึง หน้าห้องเครื่องยนต์ก็ได้เดิมๆเลยนะครับอ่า สาม อาร์ สาม แอล ก็อยู่ครบเลยนะครับคานเดิมๆนะครับไม่เคยแต่งสีแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับอ่าซุ้มซ้ายซุ้มขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวฝากระโปรงหน้าก็เป็นฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับมีโลโก้โตโยต้าปั๊มแล้วก็มีตัวหน้านี้ชัดเจนนะครับเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับเดินทางไกลหายห่วงนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปกันครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับคันนี้นะครับร้าน M Auto Car นะครับจำหน่าย หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับท่านจ่าย หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทท่านได้เป็นเจ้าของรถยนต์ Toyota Corolla Altis คันนี้เลยนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารายงานกันอีกทีนะครับคันนี้นะครับ Altis นะครับปี สองพันสิบ นะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็นตัว G นะครับรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับเลขไมล์ สองแสนสี่หมื่น กิโลนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานนะครับแล้วก็ล้อแม็กก็เดิมๆจากโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับสีขาวมุกหาค่อนข้างยากนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับระบบรักษาความปลอดภัยที่ค่อนข้างที่จะ safety ค่อนข้างสูงนะครับลูกเล่นเยอะมากๆนะครับบอกวันนี้ก็อาจจะยังไม่หมดนะครับ คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ เป็นตัว G นะครับป้ายทะเบียนเดิมๆเดิมๆนะครับ ห้าสามสามเก้า นะครับได้มาจากเจ้าของแบบนี้เลยนะครับสีสันโดยรวมผมตีให้สักประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเอาเป็นว่า ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่ก็มีหน้าที่ขับใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่าผมทำการถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์และเก็บช่วงล่างเล็กๆน้อยๆไปให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีสปาภายในไปให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่หาอยู่ช่วงปีใหม่นะครับ สำหรับใครที่หาอยู่นะครับช่วงปีใหม่นะครับช่วงนี้รถขายค่อนข้างดีนะครับคันนี้นะครับภายในเป็นเบาะ หนังสีครีมเอ้ยสีดำเดิมๆจากโรงงานนะครับหายากมากๆนะครับแผงประตูก็สวยงามนะครับสครับเพจก็อยู่ครบนะครับ อ่ะแล้วก็นี่นะครับปี สองพันสิบ นะตัวนี้เป็นเครื่องดูโอนะ ตัวนี้เป็นเครื่องดูโอนะนะครับสำหรับใครที่หาขับขี่อยู่เครื่องดูโอขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าทนแน่นอนนะครับแล้วก็เบาะหลังสามารถพับได้นะครับมีที่วางแก้วให้ด้วยเรียกได้ว่าลูกเล่นที่ Altis มีอยู่ในคันนี้ทั้งหมดแล้วนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับตัวนี้มีที่กันเด็กออกจากด้านหลังด้วยนะครับมิเตเส้นสายสวยงามนะครับกับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับได้มีปีกหล่อๆแบบนี้ ให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า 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 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ หรือท่านใดที่อยากมาดูรถก็รถจอดอยู่ที่เมืองโบราณ สมุทรปราการนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ